พูดแล้วครับพูดแล้วจ้าสวัสดีครับ เดี๋ยวผมกุ้งดั้มซิ่งครับ ไอ้นุ่มกวนกระต่าย <laughs> พุทธแปรปลาปลาครับโรงเรียน ตอนนี้เราอยู่ตำบลวังวิเศษครับ บ้าน ไส้แตงนี่ก็อยู่บ้านไส้แตง เดินแนวมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้แนวคุดตามเต็กครับคุดตามเต็ก กากับเต็กเอา คุดปลอยครับคุดปลอย เฉียมงประมาณ8 ถึง 900ครับตัวนี้ ด้านมาคืองานไล่จะมงกับ800แต่ถ้าว่านิดๆก็900ครับเพราะมันมีกายใหญ่กับบรรทุกกัน ไอ้นุ่มกวนกระต่าย คุณโป่งลอยออกแล้ว ยันม่านี่มันดีจริงครับมันมีเดีย รถปุงกีได้ปุงกีได้เองครับมันไม่ต้องใจคนตกระลัก รถกุดไล่ๆเหี่ยวรถใหญ่ๆนะเล็กๆน่าจะทำแบบนี้ครับแต่ว่า พอรถกันใหญ่ๆเราไม่แน่ใจว่ามันทำนะมันโยไหมครับอันนี้ แต่ถ้ารถกันเล็กๆน่าทำแบบนี้ น่าจะทำแบบนี้นะครับ กุดเตินๆครับกุดเตินๆไม่อยากกุดลึกเขาวางเป๊บ วางเป๊บคือเขาปลูกตอนเรียนครับเนี่ยตอนเรียน อีกกว้างหนึ่งก็ปลูกปั๊มแต่ว่ากลางๆน้ำนี่ก็ปลูกเรียน นกปีแกเจียงกุดปานนี้ครับ ถ้าเราไม่เฉียงกุดปานนี้ เราต้องกุดแบบตั้งปรับอามบูมามตรงไหนของเรา นกคุณลอดไปนู่นเลยครับคุณลอดไปนู่นเลย เดี๋ยวเราแรกครับ ภายใน6 นาทีหลกเปียวกุดไปได้จำตรงไหนครับ6 นาที7 นาที นี่ตรงนาทีหลักไปนู่นเลยหลักไปนู่นเลย3 นาที นี่ก็ผมสิบล้อก็เสียครับ ตอนนี้มีปัญหาอยู่ระบบเบรกกับระบบคลัตช์ เบรกคลัตช์เหยียบแล้วมันไม่คืนหลบให้ ถึงน้ำมันเบรกหมดกันในถังลมนะว่า หม้อลมแตกนะว่า เพราะเตโลมันไม่มีน้ำมันครับ สิบล้อ นี่ก็เลยไตเป็ดนี่ก็เลยตุกมานี่ เตโลมันไม่มีน้ำมันครับ แสดงว่ามันแตกในถัง พอเลยแกมันจะบอกว่าเป็นน้ำมันมาก ถึงเนี่ยแกนตุกมาประมาณก่อน แล้วค่อยหลบไปซ่อม อันนี้นะว่าไม่แน่ใจว่านานไม่นานนะครับ แต่ว่าขี้คร้านเลี้ยวหลบแล้ว เปลืองมัน กล่าวว่า ก็พาหลบไปซ่อม <coughs> เสี่ยงนะครับ แต่ว่าเสี่ยง เพราะเราไม่รู้ว่าเบรกมันกินไม่กินเวลาไหน แต่เราก็ไปเรื่อยๆ ได้ครับ คลัตช์ไม่จับ เบรกก็ไม่แน่ใจว่ากินไม่กินเวลาไหน แต่ไม่ทำพรือครับ เมื่อไรประสบการณ์ที่มีบางทีก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องนั่นนับตัวเอง ไปเรื่อยๆ ครับ อย่าเก็บ แนวตรงครับ แนวตรง เหยียบ 5 นาทีไปได้ถึงนั้นแล้วนะครับ โอเคครับ 6 นาที